สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Boy Excavator นะฮะ เติมน้ำมันที่ปั๊มนะครับยกรถมาเลย <laughs> นี่ย้ายไปลงหน้างานนะฮะสวัสดีปีใหม่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับผมสวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านเลยนะฮะ ท่านผู้ชมในช่อง YouTube นะครับ ปตท สวัสดีปีสองพัน ยี่สิบสอง เนี่ย เราเดินทางกันต่อ กินข้าวยังเห็นไหม
นี่แหละ
อยากไปกินข้าวเลย หิวแล้ว
เดี๋ยวกลับมาด้วยงานก่อนปะเนี่ยหรือทำงานเลย
กลับมาด้วยกัน กลับมาย้ายใครต่อที่อู่
ว่าจะเอาไอ้โด
นะกลับมาย้ายด้วย
เอาไอ้โดคันนี้ติด
ติดตั้งอย่างดีไม่เคยเปิด
ครับ ฟังเสียงรถดิ
ดังก็ดีเนี่ยดังพอมากเลย
เออดังใช้ได้อยู่
แน่นมาก ปักเลย ถอดมาจากข้างในทำไม่ได้
อีรถดำแหม่
รถน้ำปะ
เมื่อก่อนที่ว่า
รถดำรถดำ
คันไหนที่นัดมันไอ้นัดมันทำไว้เนี่ย
ไอ้รถดำไอ้
ดำเล็กอ่ะ
ไม่ใช่รถดำไอ้รถดำ รถดำวิ่งของวัสดุ
อ๋อ
อันนี้เราย้ายไปหน้างาน ยกโคกทุเรียนนะครับ ยกโคกทุเรียน นี่เสียผ่อง เสียผ่องไมโครเล็ก เอ้ยร้านข้าวใกล้ๆ
อะไร
เอามาครับพี่
ไปไหนครับ ไปลงที่ไหนครับ
โตแล้วไปลงไหนก็ได้
ทุ่งพานครับผม
ฮะ
โตแล้วไปลงไหนก็ได้ไม่ต้องบอกใคร
มึงอย่ากวนตีนไอ้หนูไอ้เหี้ย
<laughs> ไปไหนเนี่ย
ไปไหนไปลงไหน
นี่ตรงนี้ใกล้ๆนี่
นี่ตรงนี้
ของเฮียหนุ่มเนี่ยนะ
ใช่
โคเล็กไม่ได้กินหรอก ไม่ต้องจ้องครับ ไม่เอาแล้ว
<laughs>
มึงอย่ากวนตีนเว้ย
ท้า
เรียกทำไมวะเนี่ย ถ่ายไปเลย
เข้าได้ปะ
ช่องไหน
มันมีทางอยู่หน้าพี่ น่ะใช่ปะ
อ๋อ ติดสายไฟเปล่า
น่ะใช่ปะ หรือจะไปลงมันทางปูน
ปูนก็ได้ลงก็ได้ลงปูนอ่ะไหนปูน
เฮ้ยมันออกมันไม่มีทางเข้าแก
ลงปูนเนี่ยลงเนี่ย โหตัดหญ้าซะเตียนเลย ตัดหญ้าป่ะเนี่ย เหมือนจะตัดหญ้า
มันน่าจะมี มันขึ้นแค่นี้เปล่า
พ่นหญ้าฆ่าหญ้าเปล่า มันน่าจะขึ้นมากกว่านี้นะเพราะมันเป็นดินเดิม
ไม่งั้นก็มี
มันเป็นดิน ดินนาดินเลยเนี่ยไม่ใช่ดินคนสาย นี่ ปักหลักให้ยังไปอะไร
หนึ่งปีผ่านไป ถึงวะ
อันลงตัวเนี้ย
ตรงไหนนี่เนาะ
เนี่ยตัวเนี้ย นี่นะครับโคก
นี่ลงแล้วลงมาครับ
เผาต้นปาล์มอีกแล้วเนี่ยเดี๋ยวรอชินเอาอย่างโอ้ ย้ายมาทำโคกทุเรียนนะครับผมเป็นเต่าๆโอ้ยลมแรงมากเลย ก็สวัสดีอีกครั้งนะครับผมสวัสดีไปยัง ท่านผู้ชมนะครับในช่อง YouTube นะฮะสวัสดีปีใหม่ทุกท่านเลยนะครับ กลิ่นแอร์หอมฟุ้งเลย โอเคครับผมเดี๋ยว มาชมกันต่อนะฮะอีกคลิปหนึ่งนะครับผมว่าจะทำโคกนะฮะเดี๋ยวจะอธิบายกับวิธีการทำโคกนะครับเดี๋ยว กลับไปหากินข้าวก่อนนะฮะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ